สวัสดีครับชาวราศีมิถุนทุกท่านไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ไม่หมายถึงราศีมิถุนนะครับหมายถึงตัวเอง <laughs> ช่วงนี้กำลังฮิตขี่จักรยานหน่อยนะฮะก็สำหรับชาวราศีมิถุนก็เช่นเดียวกัน งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออกกำลังกายการแข่งขันกีฬาวิศวกรสถาปนิกรวมไปถึง outdoor ต่างๆเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับได้ไพ่2เหรียญและได้ไพ่เจ้าชายดาบเดือนนี้เป็นเดือนของการมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวทั้งเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวทั้งเรื่องของซ่อมบ้านยานพาหนะ รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวถ้ามีโอกาสท่องเที่ยวไว้ก่อนซื้อทัวร์หรือเดินทางหรือชวนคนเที่ยวช้อปปิ้งเพราะว่าเป็นการใช้จ่ายเงินไปแล้ว <laughs> จะได้ไม่เจ็บป่วยมากนักแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการดูแลสุขภาพและสวดมนต์ บทสำคัญที่สุดที่อยากจะให้สวดในเดือนนี้นะครับนั่นก็คืออาตานาติยสูตรนะครับหรืออาตานาติยปริตนะครับอีกบทหนึ่งนั่นก็คือบทบารมี30ทัศและโพชฌังคปริตนะครับซึ่งบทนี้เนี่ยจะ ปกปักรักษาตัวเรานอกจากให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์แล้วยังทำให้โลกของเรามีความสุขสงบด้วยนะครับไพ่เจ้าชายดาบ 1-10 พฤษภาคมชาวราศีมิถุนเด่นเป็นที่สุดนี่ช่วงนี้ทำบุญเลยบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงและทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถาวรวัตถุสร้างพระประธาน โรงเรียนหรือว่า ศาสนสถานต่างๆโบสถ์วิหารนะครับอันนี้หมายถึงความมั่นคงแข็งแรงของตัวเราแล้วก็ของชีวิตด้วยวันที่7ถึง10ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะภูมิแพ้ทางเดินหายใจปอดหลอดลมอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกแล้วก็เกี่ยวกับโรคผิวหนังต่างๆหรือบาดแผลอันนี้ดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับวันที่11ถึงวันที่20พฤษภาคมชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์เดินทางหรือว่ามีเกณฑ์ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารธุรกิจที่เกี่ยวกับค้าขายเครื่องอุปโภคบริโภคงานประจำที่เกี่ยวกับ finance การเงินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนำเข้าเกี่ยวกับนำเข้า สิ่งของต่างๆโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าเหล็กโลหะต่างๆมีการขยับขยายดีอีกหนึ่งธุรกิจก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินและเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับวันที่ 21 ถึง 31 พฤษภาคมชาวราศีมิถุนต้องระมัดระวัง เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุ การเดินทาง ช่วงนี้สวดสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติมะอะอุนะครับ แล้วก็มีโอกาสบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดด้วยนะครับ วันที่ 27 ถึง 31 พฤษภา มีลาภลอยฟลุกๆโดยเฉพาะเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมได้ดี สวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวทุกเฉดสีนำโชคที่ดีมาให้ เลข 2 เลข 1 และเลข 5 เป็นเลขสิริมงคลกับตัวเรานะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมสวดมนต์ด้วย แล้วก็ถวายบุญกุศลให้กับเทวดารักษาตัว และแผ่เมตตาคือส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาด้วยนะครับ อย่าลืมทำความดีกับคนที่เรารักและคนรอบข้างทุกๆวันนะครับ เพราะไม่รู้ว่าวันไหนเราจะทำความดีกับเขาหรือเราจะจากกันไปเมื่อไหร่ เราจะได้ไม่เสียใจนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชรเดือนหน้าพบกันครับ สวัสดีครับ